เรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงแค่เรื่องที่แต่งขึ้นมาเท่านั้น เพื่อความบันเทิง และเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง โดยทั่วไปแล้ว บังสุกุลจะมีทั้งบังสุกุลเป็น และบังสุกุลตาย ซึ่งบังสุกุลเป็นนั้น เป็นพิธีกรรมที่ทำแก่คนที่ยังมีชีวิต หรือคนเป็นที่ต้องการจะแก้เคล็ด หรือคนที่รู้สึกมีเคราะห์กรรม เผชิญเหตุการณ์ร้าย หรือกำลังป่วย มักจะนิยมทำกัน เพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากตัว โดยพิธีการจะให้คนทำพิธีนอนหงาย ประนมมือเหมือนคนที่ตาย แล้วใช้ผ้าขาว ซึ่งเปรียบเสมือนผ้าคลุมศพมาห่มทั้งตัว พระสงฆ์จะจับชายผ้า หรือผูกสายสิญจน์ไว้ที่ชายผ้า ก่อนจะกล่าวคำสวดสำหรับคนตายว่า อนิจจาวตสังขารา เมื่อพระสงฆ์สวดมนต์เสร็จแล้ว ผู้ทำพิธีบังสุกุลเป็น หันไปด้านตรงข้ามกับครั้งแรก แล้วคลุมผ้าขาวอีกครั้ง ก่อนที่พระสงฆ์จะสวดอีกครั้ง เป็นการถือเคล็ดว่า กลับฟื้นขึ้นมาใหม่แล้ว การบังสุกุล นอกจากการปัดเป่าเรื่องไม่ดีแล้ว ยังมีคติสอนใจเรื่องความตาย เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องพบและไม่อาจหลีกหนีได้ ในอีกแง่มุมหนึ่ง ก็เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ดำรงชีวิตอย่างมีสติ และอยู่ในทำนองครองธรรมที่ดีต่อไป ทำบุญต่ออายุ เป็นอีกหนึ่งพิธี ที่คนไทยนิยมทำปีละครั้ง โดยยึดถือวันสำคัญในชีวิต อย่างเช่นวันเกิด เพื่อเสริมสิริมงคล ให้ชีวิตของตน และเป็นการเสริมอายุให้ยืนยาวมากขึ้น โดยหลักๆแล้ว คนส่วนใหญ่จะนิยมทำบุญตักบาตรในตอนเช้าของวันเกิด เพื่อรับพรจากพระ แต่หากมีทุนทรัพย์ที่มากพอ ก็ยังสามารถสร้างพระพุทธรูปถวายวัด ซึ่งการสร้างพระพุทธรูปถวายวัดนั้น ผู้ถวายหลายสลักชื่อของตน ไว้ใต้ฐานพระ เพื่อให้พระสงฆ์สวดมนต์เสริมดวงให้ตนเอง และการปล่อยสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่านั้น เป็นอีกการทำบุญช่วยเหลือสัตว์ ที่หลายคนมักจะทำ อย่างการไถ่ชีวิตโคกระบือ นอกจากเป็นการต่อชีวิตให้กับสัตว์แล้ว ยังเป็นความเชื่อที่ว่า กุศลดังกล่าว ยังช่วยต่อชีวิตให้กับตนอีกด้วย ซึ่งทำบุญต่ออายุนั้น เป็นอีกหนึ่งคำสอน ที่ให้ผู้กระทำรู้จักการแบ่งปัน ลดความอยากได้แล้ว การช่วยเหลือชีวิตผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนไปด้วยในตัว และยังเป็นการเตือนจิตเตือนใจตนเอง ถึงการดำรงชีวิตอย่างมีสติ ไม่ตกอยู่ในความประมาท และมีจิตใจกุศล ในการช่วยเหลือสังคม รวมไปถึงการส่งเสริมศาสนาพุทธ ให้อยู่ยืนยาวมากขึ้น ผ่านการตักบาตรเหมือนกับเรื่องเล่านี้ กลางดึกในคืนหนึ่งของเดือน10 สายลมเย็นพัดผ่านวัดหนองกก เสียงใบไม้เสียดสีกันเป็นระยะ เหมือนเสียงกระซิบในความมืด ศาลาธรรมของวัดตั้งอยู่ริมป่าช้า รอบๆมีเพียงแสงไฟดวงเล็ก จากเสาไฟทางเดิน มันกระพริบถี่เหมือนใกล้หมดอายุ หลวงพ่อครับศพมาถึงแล้ว เสียงของพระมหาชัยดังขึ้น ขณะที่ชายสองคนกำลังช่วยกันแบกโลงศพไม้เก่าๆ ลงจากรถกระบะของกู้ภัย โลงนั้นไม่ได้ถูกทาสี ดูดิบๆเหมือนเพิ่งตัดไม้มาประกอบกัน ห่อด้วยผ้าใบสีดำ พื้นด้านล่างเปียกแฉะ เพราะฝนที่ตกปรอยๆ หลวงพ่อสุ่นมองศพอย่างพินิจพิเคราะห์ ก่อนพยักหน้า ให้พระลูกวัดช่วยกันยกไป วางบนแท่นกลางศาลา พระเณรหลายรูปเดินตามมาเงียบๆ บางรูปแอบกลืนน้ำลาย ตกลง ไม่มีญาติเลยหรือ หลวงพ่อถาม ไม่มีเลยขอรับ เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นชายเร่ร่อน ไม่รู้ว่ามาจากไหน ตายอยู่ข้างคลอง พอชาวบ้านแจ้งตำรวจ ก็ไม่มีใครมาแสดงตัวเป็นญาติ หลวงพ่อพยักหน้าช้าๆ ก่อนเอ่ยว่า ถ้าเช่นนั้นก็ต้องจัดพิธีให้สมบูรณ์ สวดศพให้เขาตามธรรมเนียม ไม่งั้นจะไปลำบาก คืนนั้นอากาศเย็นลงอย่างประหลาด แม้ว่าจะเป็นช่วงต้นเดือน10 เสียงกบเขียดเงียบลงไปหมด มีเพียงเสียงลมหวิวหวิวแทรกผ่านกิ่งไม้ไหว พระมหาชัยเริ่มนำบทสวด บรรยากาศในศาลา ดูอึดอัดแปลกๆตั้งแต่ต้น นะโม ตัสสะ เสียงสวดของพระรูปอื่นๆประสานกัน แต่แล้วจู่ๆ เสียงหนึ่งก็สะดุด พระรูปหนึ่งไอสำลักกระทันหัน เหมือนมีอะไรมาขัดขวางลำคอ แค่ขอโทษขอรับ หลวงพ่อหันไปมอง แต่ไม่ได้พูดอะไร พระรูปนั้นรีบตั้งสติแล้วเริ่มสวดต่อ แต่ความอึดอัดในศาลาไม่ได้ลดลง ท่ามกลางแสงเทียนริบหรี่บนแท่น พระมหาชัยรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองอยู่จากมุมมืด แต่เมื่อเหลือบตาไปมอง กลับเห็นเพียงเงาดำของต้นไม้ใหญ่ที่ไหวโอนเอ็นไปมา คืนที่สอง ฝนตกปรอยๆ ละอองฝนทำให้พื้นศาลาชื้นแฉะ อากาศเย็นขึ้นกว่าเดิม พระทุกคนรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ แม้จะไม่มีใครพูดออกมาตรงๆ อาตมารู้สึกว่าเมื่อคืน มีเสียงแทรกตอนสวด พระมหาชัยเอ่ยขึ้น ขณะกำลังจุดเทียน เสียงอะไร พระรูปหนึ่งถาม เหมือนเสียงกระซิบแทรกอยู่ในบทสวด มันไม่ได้ดัง แต่มันอยู่ข้างๆหู พระเณรหลายรูป มองหน้ากันอย่างประหลาดใจ แต่ไม่มีใครพูดอะไรต่อ พระมหาชัยถอนหายใจ แล้วเริ่มนำบทสวด นะโม ตัสสะ เสียงสวดดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เสียงบางอย่างเริ่มชัดขึ้น พุทธัสสะ มีเสียงบางอย่าง เหมือนคนพึมพำอยู่ใกล้ๆ หลวงพ่อหยุดสวดทันที พระทุกรูปชะงัก เสียงลมพัดแรงขึ้นผ่านช่องลมของศาลา ผ้าม่านปลิวสะบัด ใครพูด หลวงพ่อถามเสียงเรียบ ไม่มีใครตอบ พระทุกคนกวาดตามองกันเอง ก่อนจะหันไปมองโลงศพ สวดต่อเถอะ หลวงพ่อพูดเสียงหนัก พระมหาชัยตั้งสติ แล้วสวดต่อจนจบ เสียงกระซิบหายไป แต่บรรยากาศยังหนักอึ้ง รุ่งเช้า พระลูกวัดออกมาทำความสะอาดศาลาตามปกติ แต่แล้วสิ่งที่เห็นก็ทำให้ทุกคนยืนนิ่ง โลงศพเปิดออกและศพหายไป เป็นไปได้ยังไง เมื่อคืนนี้หลวงพ่อเป็นคนล็อกฝาโลงเอง พระเณรแตกตื่น ต่างคนต่างพยายามหาคำอธิบาย พระบางรูปวิ่งออกไปสำรวจรอบๆวัด จนในที่สุด พบร่างของชายคนนั้นอยู่หลังป่าช้า เขานั่งขัดสมาธิอยู่ เหมือนมีคนจับเขามาจัดท่า ไม่มีร่องรอยการถูกลากไป ไม่มีรอยเท้าบนพื้นโคลน แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือ ใบหน้าของศพนั้น เหมือนยิ้มอยู่เล็กๆ พระมหาชัยตัวเย็นเฉียบ หลวงพ่อพึมพำเบาๆก่อนกล่าวว่า เราทำผิดพิธี หลวงพ่อสุ่นนั่งขัดสมาธิอยู่กลางศาลา พิงกำแพงไม้เก่าที่ขึ้นราเป็นด่างดำ รอบตัวมีเพียงแสงเทียนริบหรี่ที่ไหวตามแรงลม เสียงกบเขียดและจักจั่นเงียบสนิทผิดปกติ เราทำผิดพิธี หลวงพ่อพึมพำเบาๆ พระมหาชัยขมวดคิ้ว มองไปที่หลวงพ่อแล้วถาม หมายความว่าไงขอรับ หลวงพ่อถอนหายใจ ดวงตาลึกโหลของท่าน ฉายแววครุ่นคิด ก่อนจะพูดช้าๆชัดๆ คนที่ตายผิดธรรมชาติ ต้องสวดเป็นก่อนสวดตาย พระเณรที่นั่งอยู่รอบๆ เริ่มมองหน้ากัน บางรูปกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก หลวงพ่อหมายถึงอะไร พระมหาชัยถามอีกครั้ง เสียงของเขาเบาลงอย่างไม่รู้ตัว หมายความว่า วิญญาณของเขาอาจยังไม่รู้ว่าตัวเองตาย ลมพัดกระแทกหน้าต่างไม้ ดังปัง จนพระบางรูปสะดุ้ง ถ้าเขาไม่รู้ว่าตัวเองตาย เขาก็จะไม่ไปไหน ศาลาตกอยู่ในความเงียบ ทุกคนสัมผัสได้ถึงความหนักอึ้งของบรรยากาศ หลวงพ่อหลับตาลงเล็กน้อย แล้วพูดต่อ เราต้องทำพิธีให้ถูกต้อง ต้องสวดเป็นให้เขาก่อน ให้เขาตระหนักว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้ว แล้วค่อยสวดตายเพื่อส่งเขาไป พระมหาชัยพยักหน้า แต่ในใจกลับหนักอึ้งกว่าเดิม แล้วถ้าเขาไม่ยอมไปละขอรับ หลวงพ่อค่อยๆลืมตาขึ้น ดวงตาของท่านแน่วนิ่ง ก็ต้องให้เขาไป ไม่ว่าจะทางไหนก็ตาม คืนนั้น พิธีสวดเป็นถูกเตรียมขึ้น พระเณรทั้งหมดนั่งล้อมโลงศพอีกครั้ง คราวนี้ทุกคนรู้สึกถึงความกดดันบางอย่าง ที่แผ่กระจายอยู่ในอากาศ หลวงพ่อเป็นผู้นำสวดเอง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เสียงสวดดังขึ้นก้องกังวาน พระทุกองค์พยายามรวบรวมสมาธิ ไม่ให้หวั่นไหว แต่แล้ว นะโมตัสสะภะคะวะ เสียงของพระรูปหนึ่งสะดุด เหมือนมีอะไรติดคอ จากนั้นทุกคนก็เริ่มได้ยิน เสียงประหลาดแทรกเข้ามา เสียงเหมือนคนพึมพำอยู่ในลำคอ พุทโธ พุทโธ แต่ไม่ใช่เสียงของพระในศาลา พระมหาชัยเหลือบตามองไปที่โลงศพ หัวใจเขากระตุกวูบ โลงศพขยับเอง ทีละนิดทีละนิด พระรูปหนึ่งที่นั่งใกล้สุด ถึงกับลุกขึ้นยืนด้วยความตกใจ แต่หลวงพ่อกลับยังคงหลับตาสวดต่อไป สวดต่อ หลวงพ่อออกคำสั่งเสียงดัง พระทุกองค์กลั้นใจกัดฟันสวดต่อ เสียงสวดดังขึ้นท่ามกลางลมที่พัดวูบวาบ แต่เสียงพึมพำก็ยังไม่หายไป ราวกับมีใครบางคนสวดอยู่กับพวกเขา หลังพิธีเสร็จสิ้น ทุกอย่างกลับเงียบลงอีกครั้ง พระมหาชัยรู้สึกว่าอากาศในศาลาอุ่นขึ้นเล็กน้อย เหมือนความกดดันหนักอึ้งเริ่มคลายออก แต่เขากลับรู้สึกถึงบางอย่าง ที่ยังไม่สมบูรณ์ พระลูกวัดบางรูป เริ่มสืบหาข้อมูล เกี่ยวกับชายเร่ร่อนคนนั้น จนกระทั่ง เขาไม่ได้ตายคนเดียว พระรูปหนึ่งพูดขึ้น ขณะถือหนังสือพิมพ์เก่า ที่เปียกชื้นจากความชื้นของวัด หมายความว่าไง พระมหาชัยถาม พระรูปนั้นยื่นหนังสือพิมพ์ให้ดู ข้อความบนหน้ากระดาษ สีเหลืองเก่าทำให้ทุกคนตัวชา เหตุสยอง คนขับรถบรรทุก พร้อมลูกน้องอีก3 ราย หายตัวปริศนา ตำรวจพบเพียงรอยเลือดริมคลอง ชายคนนี้เป็นหนึ่งในคนที่หายไป พระรูปนั้นพูดเสียงสั่น พระมหาชัยจ้องไปที่ภาพถ่ายขาวดำในหนังสือพิมพ์ ภาพของชายเร่ร่อนในข่าว เป็นคนเดียวกับศพที่อยู่ในโลง แสดงว่ายังมีอีก3 คนที่ไม่เคยถูกพบ คืนสุดท้ายของพิธี พระทุกรูปมานั่งล้อมโลงศพอีกครั้ง คราวนี้ หลวงพ่อไม่ได้แค่สวดให้ศพในโลง แต่สวดให้กับทั้งหมด คืนนั้น เทียนเล่มสุดท้ายในศาลาริบหรี่เหมือนจะดับ เสียงลมพัดหวิวลอดผ่านช่องไม้เก่า บรรยากาศเย็นเยียบขึ้นทุกขณะ คืนนี้ต้องสวดให้จบ ห้ามหยุดกลางคัน หลวงพ่อสุ่นกำชับเสียงหนัก พระมหาชัยกับพระเณรทั้งหมดพยักหน้ารับ แม้บางรูปจะหน้าซีดเผือด ทุกคนรู้ คืนนี้ไม่เหมือนคืนก่อน หลวงพ่อวางลูกประคำลงบนตัก แล้วสูดหายใจลึกก่อนเริ่มนำสวด นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เสียงสวดดังขึ้นพร้อมกันก้องไปทั่วศาลา แต่ขณะที่สวดไปได้เพียงไม่กี่บท เสียงบางอย่างก็ดังแทรกขึ้นมาจากด้านนอก พุทโธ พุทโธ พระมหาชัยชะงัก หัวใจเต้นกระหน่ำ เขากลืนน้ำลาย แล้วหันไปสบตาพระรูปอื่นๆที่เริ่มหน้าเสีย บางรูปเผลอหันไปมองข้างนอกศาลา แต่หลวงพ่อส่งเสียงปรามทันที อย่าหันไปมอง เสียงของท่านหนักแน่น และก้องกังวานเหมือนฟาดลงกลางอก พระมหาชัยรีบหันกลับมา จับลูกประคำแน่นแล้วสวดต่อ ธัมโม สังโฆ แต่แล้ว เสียงสวดเริ่มเพี้ยนไป เสียงของใครบางคน ที่ไม่ใช่พระในศาลา เริ่มสวดสวนทาง สัมมา สัมพุทธัสสะ สัมพุทธัสสะ เสียงนั้นเหมือนสะท้อนอยู่รอบศาลา ดังเบาๆแต่ชัดเจน พระเณรบางรูปหน้าซีดเผือด สวดต่อแทบไม่เป็นคำ แต่หลวงพ่อยังคงหลับตาสวดต่อไป โดยไม่สนใจเสียงแปลกประหลาด ลมพัดกระโชกแรงกว่าเดิม เทียนในศาลาดับพรึบลงทีละเล่ม จนเหลือเพียงแสงจันทร์ซีดๆที่ลอดผ่านหน้าต่าง พระมหาชัยเริ่มรู้สึกถึงสายตา ที่จับจ้องอยู่จากความมืด เงาดำๆนับสิบ ยืนอยู่รอบศาลา พระมหาชัยตัวแข็งทื่อ ลมหายใจติดขัด แม้จะพยายามไม่มอง แต่เงาเหล่านั้นกลับชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ พวกมันไม่ขยับ แต่เหมือนจ้องมองมาที่ศาลา สวดต่อ หลวงพ่อสั่งเสียงดัง พระทุกรูปกัดฟันสวดต่อ แม้ในใจกำลังแตกตื่น บางรูปตัวสั่นจนเห็นได้ชัด แต่แล้ว เสียงฝีเท้าดังขึ้นบนพื้นไม้ของศาลา เตะ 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 เสียงนั้นค่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เหมือนมีใครเดินอยู่รอบโลงศพ แต่ไม่มีใครกล้าเงยหน้ามอง อย่าหยุด หลวงพ่อสั่งอีกครั้ง เสียงของท่านแน่นหนักกว่าเดิม เสียงสวดดังขึ้นก้องกังวานขึ้นเรื่อยๆ ลมเริ่มพัดโหมแรงเหมือนพายุ เสียงหน้าต่างไม้กระแทกดัง ปัง ปัง พระมหาชัยพยายามตั้งสติ ไม่สนใจเสียงที่ดังอยู่รอบตัว เขารู้เพียงอย่างเดียวว่า คืนนี้ต้องจบ และแล้ว เมื่อบทสวดจบลง ทุกอย่างเงียบสนิท ไม่มีเสียงลม ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเสียงกระซิบ บรรยากาศหนักอึ้งค่อยๆจางหายไป พระมหาชัยรู้สึก เหมือนเพิ่งพ้นจากเงื้อมมือของบางสิ่งบางอย่าง หลวงพ่อค่อยๆลืมตา หันไปมองโลงศพที่ตั้งอยู่กลางศาลา มันนิ่งสนิท ไม่มีการขยับ ไม่มีเสียงแปลกประหลาดใดๆอีก มันจบแล้ว หลวงพ่อพึมพำเบาๆ รุ่งเช้าณลานเผาศพ ท้องฟ้าสว่างสดใส ไม่มีเมฆครึ้มเหมือนหลายวันที่ผ่านมา อากาศอุ่นขึ้นจนรู้สึกได้ หลวงพ่อยืนมองเปลวไฟ ที่ลุกโชนในเตาเผาศพ พระมหาชัยยืนข้างๆ อย่างเงียบๆ ตกลงว่า ที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ขอรับ พระมหาชัยถาม หลวงพ่อไม่ตอบทันที ท่านทอดสายตามองไปยังเถ้าถ่านที่กำลังปลิวขึ้นฟ้า อาตมาเองก็ไม่แน่ใจ หลวงพ่อพูดช้าๆ ก่อนจะหันมามองพระมหาชัย ดวงตาของท่านสงบนิ่ง แต่ที่แน่ๆ บางดวงวิญญาณไม่ได้ไปอย่างสงบเสมอไป พระมหาชัยเม้มปากแน่น หัวใจเต้นระรัว แม้ทุกอย่างจะดูจบลงแล้ว แต่เขากลับรู้สึกเหมือนบางอย่างยังอยู่ที่นี่ หลวงพ่อวางมือบนบ่าของพระมหาชัยเบาๆ แล้วพูดทิ้งท้ายว่า อย่าลืม ให้สวดเป็นก่อนสวดตาย ลมอ่อนๆ พัดผ่านศาลา ทิ้งไว้เพียงเถ้าถ่านสีดำ และความเงียบงัน